สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านพบผู้ฟังในวันจันทร์ที่ 14 ธันวาคม 2013 นี้กันเช่นเดิมนี้ครับวันนี้พบกับผมและคุณพีรพัฒน์วัฒนาภิรมย์ครับสวัสดีครับพีรพัฒน์ครับ
สวัสดีครับคุณทวีศักดิ์ครับวันนี้ตื่นมานึกว่าดีใจหมอกเต็ม
ครับ อ๋อครับ
ไม่ใช่นะท่านผู้ฟัง
ก็อ๋อครับ
ในกรุงเทพเนี่ยจะเป็นเรื่องของ PM 2.5 กลับมาช่วงนี้แหละประมาณเดือนธันวาคมนะครับอากาศมันจะปิดมันจะไม่มีลมพัดเข้ามาในพื้นที่กรุงเทพ
ครับ
ก็เลยทำให้มีฝุ่น PM 2.5 เกิดขึ้นในบางพื้นที่
ครับ
ซึ่งเท่าที่ดูจากสถานีตรวจอากาศตรวจวัดคุณภาพอากาศนะครับในจุดต่างๆของกทมเนี่ยใกล้ใกล้เรามากที่สุดเนี่ยคุณทวีศักดิ์อยู่ไหนรู้ไหม
ดินแดงป่ะครับ
ดินแดง
ครับ
จะเห็นว่าถ้าเกิดท่านผู้ฟังมาจากทางพระราม 9นะครับจะมีสถานีทางซ้ายมือ
อ๋อครับตรงนั้นเหรอครับอ๋อครับครับ
เลย ใกล้ๆสี่แยกเดี๋ยวนี้มันเรียกสี่แยกดินแดงเอ๊ะ <laughs> มันเป็นสี่แยกไปแล้วนะเมื่อก่อนมันสามแยกดินแดง
เมื่อก่อนสามแยกครับ
อยู่แถวนั้นแหละนะฮะก็จะมีตัววัดอยู่ที่วัดอยู่แล้วก็จะวางไว้ตามจุดต่างๆทั่วกรุงเทพเขตที่เป็นสีแดงหรือว่ามีปริมาณ201ขึ้นไปซึ่งเป็นผลเสียต่อสุขภาพเนี่ยนี่ผมเปิดดูจากแอปพลิเคชัน Air 4 Thai ท่านผู้ฟังสามารถดาวน์โหลดได้นะฮะ
ครับ
ก็จะเป็นจุดที่อยู่บริเวณดินแดงนี่แหละ <laughs> คุณทวีศักดิ์
อ๋อตรงนี้เหรอครับ
ตรงนี้เลย ทางออกอุโมงค์ดินแดง
ครับถึงว่าครับแดดส่องน้อยกว่านี้
ตรงนี้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นท่านฟังก็ลองดูแล้วก็ลอง
ครับ
ดูแลตัวเองด้วยว่าจะออกจากบ้านมาเนี่ยถ้าควรจะใส่หน้ากาก
ครับ
ระดับไหนผมใช้คำนี้ดีกว่าเพราะว่าไหนจะ PM 2.5 ไหนจะอะไรนะโควิดอะไรด้วยเนี่ย
แต่ไม่ต้องใช้สองอันใช่ไหมครับ
ไม่ต้องอันเดียวพออันเดียวพอ
อันเดียวพอเอาอันเดียวที่ละเอียดหน่อย
แต่ถ้าเกิดจุดของท่านอยู่เป็นจุดสีเขียวอ่อนนะฮะ
ครับ ครับครับ
ซึ่งไม่มี
อ๋อหน้ากากผ้าธรรมดาก็ได้
<laughs> พอมีอยู่เขียวอ่อนนี่อย่างเช่นซอยอารีเนี่ยมี
ครับ อ๋อตรงนี้เหรอครับ
ครับซอยอารีมีถนนรางน้ำถนนพญาไทนี่มีเป็นสีเขียวอ่อนก็ถือว่าปานกลาง
ครับ
คือยังพอได้อยู่แต่ไม่ควรจะออกไปข้างนอกกันนะฮะสีเขียวอ่อนยกเว้นถ้าเป็นสีเขียวนี่คือเข้าข่ายว่าดีเลยอันนี้โอเคใช้ได้
ครับครับ
สีเขียวจะอยู่ต่างจังหวัดอย่างเช่นอำเภอเมืองสระบุรีฉะเชิงเทราเป็นต้นแต่ถ้าขึ้นไปทางภาคเหนือเริ่มเผาแล้วนะฮะตอนนี้
อ๋อ ครับ
<laughs> เริ่มเผาแล้วแต่ยังดีอยู่ยังพอได้อยู่ยกเว้นอำเภอเมืองพะเยานี่เป็นปานกลางอยู่นะครับ
ถึงหน้าเขา ครับ ครับแต่ยังไงก็ป้องกันโควิดด้วยใช่ไหมครับ
ตรวจ ใช่ครับตรวจสอบกันได้ใช่ครับ
นอกจากฝุ่นละอองครับ เรียนแจ้งให้ทราบกันนะครับว่าธนาคารสินครับเร่งให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัยโดยมีการออกมาตรการพักชำระหนี้กับลูกค้าสินเชื่อทุกประเภทเลยนะครับแบ่งเป็น3ระดับตามความหนักเบาของผลกระทบที่ได้รับโดยเฉพาะระดับความรุนแรงสูงธนาคารออมสินนะครับผ่อนปรนให้พักชำระเงินต้นและก็ดอกเบี้ย3เดือนนะครับ ส่วนระดับความรุนแรงปานกลางที่มีน้ำท่วมขังเกินกว่า7วันนะครับให้พักชำระเงินต้นและชำระแต่ดอกเบี้ยนะครับ50%ในระยะเวลาไม่เกิน2ปีและระดับความรุนแรงขั้นต้นนะครับที่ถูกภัยน้ำท่วมและก็มีน้ำท่วมขังเกินกว่า7วันเช่นเดียวกันนะครับให้พักชำระเงินต้นไม่เกิน2ปีแล้วก็ชำระเงินแต่ดอกเบี้ยขยายระยะเวลาชำระหนี้เท่ากับระยะเวลาพักชำระเงินต้น และก็ยังให้ประชาชนที่ประสบภัยกู้เงินฉุกเฉินได้ด้วยนะครับตามโครงการสินเชื่อเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติรายละไม่เกิน 50,000 บาทไม่คิดดอกเบี้ยในปีแรกนะครับหลังจากนั้นคิดดอกเบี้ยเพียงร้อยละ 0.85 ต่อเดือนเป็น flat rate นะครับชำระเงินเป็นรายเดือน 3-5 ปีโดยปลอดชำระเงินงวด 3 เดือนแรกและก็ยังมีสินเชื่อเคหะให้ผู้ที่ประสบภัยพิบัติเพิ่มเติมด้วยนะครับสำหรับลูกค้าเดิมและประชาชนทั่วไปที่รับผลกระทบเพื่อซ่อมแซมต่อเติมที่อยู่อาศัยส่วนที่เสียหายได้ถึงร้อยละ 100% เลยนะครับของราคาประเมินแต่ไม่เกิน 500,000 บาทนะครับเรียนแจ้งให้ทราบกันนะครับ
ครับ
ส่วนทั้ง2ช่วงของรายการในวันนี้นะครับช่วงแรกเจาะเศรษฐกิจก็ไม่ได้คุยกันนะครับเรื่องของ Facebook Discovery Commerce นะครับเป็น เทคโนโลยีในการจับคู่ความต้องการของลูกค้าให้ตรงกับสินค้านะครับเดี๋ยวคุยกันนะครับกับคุณอัจฉราพร หมุดระเด่น ผู้ชำนาญการอาวุโส สำนักพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์องค์การมหาชนนะครับในช่วงแรกของรายการในวันนี้ครับ ส่วนในช่วงที่2นะครับช่วงทำมาหากินได้คุยกันนะครับเรื่องของคำแนะนำให้เกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำให้เฝ้าระวังโรคของสัตว์น้ำนะครับในช่วงของอากาศหนาวนะครับในช่วงหน้าหนาวอย่างเงี้ยนะครับคุยเรื่องนี้กับคุณเฉลิมชัยสุวรรณรักษ์ผู้อำนวยการกองวิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดกรมประมงครับช่วงที่2ของรายการวันนี้ก็เป็น2ช่วงของรายการนะครับส่วนผู้โชคดีก็เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาคือคุณธวัชชัยสุขนำพาจากจังหวัดสมุทรปราการ วันนี้ทางรายการจะเตรียมกระปุกออมสินครับเป็นดอกไม้ประจำวันจากธนาคารออมสินครับ2รางวัลแก่ท่านผู้ฟังที่ตอบถามส่งมาทาง SMS ครับที่ 4221075 4221075 หรือตอบมาทาง Facebook Live ก็พิมพ์คำตอบแล้วก็ส่งมาทางเพจของเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านครับ คำถามจะมาจากข้อมูลดังต่อไปนี้สังเกตชื่อจังหวัดไว้นะครับ ข้อมูลก็คือเมื่อเร็วๆนี้ธนาคารออมสินได้มีการจัดกิจกรรมออมสินเพื่อสังคมณสหกรณ์เคหสถาน บ้านมั่นคงเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับไปจัดที่สุราษฎร์ธานีนะครับไปจัดที่เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี พร้อมกับให้ความรู้ทางการเงินด้วยนะครับในโครงการ GSB ปั้นงานปั้นเงิน คำถามครับ เมื่อเร็วๆนี้ธนาคารออมสินได้มีการจัดกิจกรรมออมสินเพื่อสังคมนะครับถามว่าไปจัดที่จังหวัดใดถามที่จังหวัดนะครับว่ากิจกรรมออมสินเพื่อสังคมที่ธนาคารออมสินไปจัดเนี่ยนะครับเมื่อเร็วๆนี้ไปจัดที่จังหวัดใดครับส่งคำตอบทาง SMS กับที่ 4221075 4221075 หรือตอบผ่านทาง Facebook Live ก็ได้นะครับพิมพ์คำตอบแล้วก็ส่งมาทางเพจของเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านครับทางรายการจะใช้คอมพิวเตอร์สุ่มอย่างผู้ตอบถูกขึ้นมาวันนี้สุ่มตัวอย่างท่านเดียวนะครับรับเป็นกระปุกออมสินดอกไม้ประจำวันจากธนาคารออมสินครับ2รางวัลมอบแก่ผู้ฟังผู้โชคดีเพียงคนเดียวนะครับคนเดียวรับไป2ชิ้น2รางวัลเลยนะครับรับไปทั้งชุดเลยนะครับ โดยทางรายการสุ่มตัวอย่างท่านใดขึ้นมาได้จะติดต่อกลับไป ส่วนครับช่วงหลังครับรายการเพิ่มช่องทางรับชมย้อนหลังทางช่องทางของ YouTube อีกช่องทางหนึ่งท่านผู้ฟังพิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเข้าไปค้นหาดูนะครับและก็รับฟังรับชมย้อนหลังกันได้และที่พิเศษกับผู้ชมผู้ฟังรับชมฟังผ่านทาง Facebook ผู้ที่กดไลค์กดแชร์รายการของเราในแต่ละเดือนนะครับใครกดไลค์กดแชร์มากที่สุดแต่รายการมีของขวัญพิเศษส่งให้อีกด้วยนะครับ
ครับเอาละครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับเรื่องราวของ Facebook Discovery Commerce นะครับจับคู่ความต้องการของลูกค้าให้ตรงกับสินค้าพูดคุยกับคุณอัจฉราพรหมุดระเด่นผู้ชำนาญการอาวุโสสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์องค์การมหาชนนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับอัจฉราพรครับ
สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ได้ยิน
ผมได้ยินเบาๆคุณอัจฉราพรได้ยินเสียงผมไหมฮะ
ได้ยินค่ะที่
ชัดเจนชัดเจนนะครับชัดเจนไหมครับ
ค่ะ
ครับ เดี๋ยวนะผมเกรงว่าท่านผู้ฟังจะได้ยินหรือเปล่า คุณอัจฉราพรเดี๋ยวรบกวนต่อใหม่ดีกว่านะครับสักครู่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวให้โทรกลับไปนะครับเพราะว่าเรื่องของ Facebook Discovery Commerce FDC เนี่ยคุณทวีศักดิ์ถ้าเกิดว่าท่านผู้ฟังที่
กับ
ไม่ได้อยู่ในโลกออนไลน์แล้วก็ไม่เข้าไปเล่นใน Facebook บ่อยๆเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรมันต้องอธิบายกัน
กับ
ค่อนข้างยาวเอางี้ผมเอาจากข้อมูลสรุปสั้นๆนะครับสั้นๆFacebook
กับ
ไม่ต้องแปลเอาเป็นว่าถ้าเป็น Discovery Commerce ดีกว่า DC เนี่ยนะครับคือระบบของเครื่องมือบน
กับ
Facebook ที่ทำงานด้วยข้อมูลและการเรียนรู้ของเครื่อง นะ
กับ
ทำหน้าที่คาดการณ์ความต้องการของลูกค้าและก็จับคู่สินค้าให้ตรงกับผู้คนที่มีแนวโน้มจะชื่นชอบสินค้านั้นมากที่สุดพร้อมกับมอบประสบการณ์ในการจับจ่ายที่ไม่มีสะดุดด้วยการแตะเพียงไม่กี่ครั้ง
อืม
สำหรับลูกค้าพวกเขาคิดว่านี่คือเรื่องบังเอิญที่ได้เจอสินค้าที่ถูกใจแต่สำหรับนักการตลาดก็บอกว่านี่แหละครับคือกุญแจสำคัญในการสร้างความต้องการและการเติบโตทางธุรกิจนะครับ
อ๋อ
คุณอัจฉราพรครับ
ครับ
ค่ะ
โอเคชัดเจนมากขึ้นก็เมื่อกี้ผมอธิบายนิดนึงเรื่องของ
โอเคค่ะ
ระบบที่เรียกว่า Discovery Commerce เนี่ยอยากให้คุณอัจฉราพรเพิ่มเติมได้ไหมครับว่ามันคืออะไรฮะ
อ๋อจริงๆจริงๆตัวคำว่า Facebook Discovery Commerce อะค่ะคือจริงๆหลักการมันคือแค่คำว่า Discovery Commerce เฉยๆคือจากเดิมอะค่ะที่เราจะต้องแบบสมมติเราอยากได้ของเราเป็นลูกค้าใช่ไหมคะเราอยากได้ของเราต้องไป
ใช่ ครับ
search หาไปค้นหาว่าแบบเออเราอยากได้นี่ได้นั่นเนี่ยมันอยู่ตรงไหนบ้างแต่ว่าตอนนี้คือทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้วคือแทนที่เราจะต้องไปนั่ง
ครับ ครับ
search หาค่ะเราก็เหมือนกับว่าผู้ขายอะค่ะหรือว่าช่องทางต่างๆที่เป็น
ครับ
marketplace อะค่ะก็พยายามเสนอสิ่งที่ลูกค้าต้องการให้เห็นบนหน้าจอเลย
ครับ อ่าฮะอ่าฮะ
เนื่องจากว่าเขารู้ว่าจากพฤติกรรมของคนไทยเราอะค่ะส่วนใหญ่คนไทยจะชอบเทียบราคา
ครับ
คือคนเวลาที่คนเข้าอินเทอร์เน็ตอะค่ะไม่ต่ำกว่า 90% ของนักช็อปอะจะชอบเข้าไปเทียบราคาใช่ดูก่อนว่าอันไหนน่ามันจะถูกกว่ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดูราคา แหมไม่ดูคุณภาพสินค้าเลยนะดูราคา
อันดับแรกคือราคามาก่อนค่ะจะเห็นได้ว่าตอนที่
ราคาก่อน
11 11เห็นไหมคะที่มีสั่งรองเท้าแตะคู่ละ 10 บาทอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
ครับครับใช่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  โอ้โหไม่น่าเชื่อ
ใช่ดังนั้นเนี่ยก็เลยก็ถือว่าเป็นกลยุทธ์หนึ่งอะค่ะที่นักการตลาดก็คือมองไปเลยว่าแทนที่จะต้องไปให้ลูกค้ามาวิ่งหาเราเราก็วิ่งไปหาลูกค้าแทนนั่นเองนะคะ
ครับ อืมครับ
ทีนี้ถ้าถามว่าทำไม เราถึงใช้คำว่า Facebook เพราะว่าจริงๆคือ Facebook อะค่ะมันเป็น channel แรกๆช่องทางแรกๆเลยอะค่ะที่เอากลยุทธ์นี้มาใช้
ครับ
แล้วก็ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จเนื่องจากว่าคนไทยอะค่ะจริงๆประสบความสำเร็จคนไทยเป็นหลักนะคะเพราะว่าคนไทยเนี่ยเล่น
เอาเหรอฮะ
Facebook เป็นอันดับต้นๆใช่ค่ะคือถ้าติดระดับ
โอ้
top อะค่ะไม่ว่าจะเป็นระดับเอเชียหรือระดับ top world เนี่ยค่ะก็คือไทยอะค่ะแทบจะเป็น
ครับ
target หลักๆของ Facebook เลยก็ได้
โอ้แต่จริงๆเขาไม่ได้สร้างมาเพื่อตอบสนองความต้องการของคนไทยเป็นหลักใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่แต่ว่าคนไทยเก่งค่ะใช่ใช่แต่คนไทยเก่งในการที่จะเอาช่องทางต่างๆมาทำมา
เพียงแต่มันโดนพอดี
หากินกันพูดง่ายๆดังนั้นเนี่ยพอเป็นอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยค่ะสิ่งที่ทำไม
อ๋อ ครับครับ
Facebook เขาถึงเอาช่องทางนี้มาทำได้
ครับ
เนื่องจากว่าเนื่องปัจจุบันนะคะคนเรามันจะเริ่มซื้อขายผ่านทางออนไลน์มากขึ้น
ครับ
ดังนั้นเนี่ย Facebook ก็เลยช่องทางนี้ในการที่จะให้ผู้ขายอะค่ะมาซื้อโฆษณาผ่านทาง Facebook
ครับ
เพราะว่าเวลาที่เราซื้อ ad ผ่านทาง Facebook อะค่ะ เวลาที่เราจะเข้าไปซื้ออะค่ะเขาจะให้เราระบุตั้งแต่กลุ่มเป้าหมายที่เราต้องการ
ครับ
ว่าใครบ้างใช่ไหมคะตั้งแต่เพศอายุช่วงอายุพื้นที่ที่เราต้องการจะโฆษณา
อ่าฮะ
รวมไปถึงความสนใจของกลุ่มลูกค้าการที่เราเป็นผู้ขายอะค่ะแล้วเราเข้าไปใส่ข้อมูลพวกนี้เข้าไปอะมันทำให้
ครับ
Facebook อะมีข้อมูลพวกนี้จำนวนมากพอที่จะทำให้รู้ว่าเทรนด์ของ
อืม
ผู้บริโภคอะค่ะเป็นยังไงบ้างอย่างเงี้ยสมมติทางอัจฉราพรเองอะค่ะเข้าไปแล้วก็เข้าไปกดดูชอบดูเกี่ยวกับ
ครับ อ่าอ่า อะไรนะฮะชอบดูเลยชอบดูอะไรนะครับคุณชัยพร
ช่วงนี้ ช่วงนี้จะปีใหม่แล้วค่ะเราก็ต้องหาของปีใหม่นะอาจจะชอบดูผ้าพันคอให้ผู้ใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ๋อผ้าพันคออ่าอ่าอ่าครับครับครับ
สมมติอยากได้ผ้าพันคอแล้วก็กดดูบ่อยๆ Facebook ก็จะเริ่มรู้แล้วว่าคนนี้กำลังหาของอะไรอยู่
อ๋อ
จากการไม่ว่าจะเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เนี่ยค่ะ
ครับ
Facebook ก็จะไปกวาดข้อมูลจากผู้ประกอบการที่มีการโฆษณาเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ค่ะมาโชว์ให้ดังนั้นเวลาที่เราเข้าไปดูง่ายๆค่ะเวลาเราเข้า Facebook อะค่ะมันจะมีคำว่าสปอนเซอร์
ครับ
ขึ้นมาก็แปลว่า ผู้ขายต่างๆที่มีการขายของพวกนี้ค่ะ Facebook ก็จะไปดึงมาช่วยโชว์ให้
อืม
ดังนั้นเนี่ยอันนี้มันก็เลยเป็นกลยุทธ์ที่ผู้ประกอบการส่วนใหญ่ก็สนใจเพราะว่า
ฮะ
มันทำให้เจอกับลูกค้าแบบที่เราไม่เคยเจอมาก่อน
เป็น target เลยโดยตรงเลย
ไม่ ใช่ใช่หรือว่าเป็นลูกค้าที่กำลังสนใจจริงๆเลยมันก็จะทำให้ขายของได้ง่ายขึ้น
อืม อ๋อครับครับครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ที่สำคัญก็คือเนื่องจากว่าตอนนี้ลูกค้าค่ะบางทีไม่ยึดติดกับแบรนด์แล้วอะค่ะ
ครับ
อย่างที่ว่าแบบเจออะไรใหม่ๆบางทีเราเข้าไปเข้าเฟซบุ๊กอะบางทีเราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะซื้อของนะคะ
อืม
มันจะมีบ่อยมากที่มีลูกค้าประเภทเข้าไปแบบแค่เข้าไปดูเล่นๆเฉยๆอะกลับไปทักเพื่อนอะเอาได้ของซะงั้น
ฮะ เอา
อันนี้คุณแม่จะความเป็นบ่อยมากเลยนะคะ
เอาเป็นเหรอ
ว่าใช่บางทีแบบกลับบ้านอ้าวได้ของอีกแล้วไม่ได้ตั้งใจ
งงเลย
ใช่ใช่แล้วส่วนใหญ่ก็คือตอนนี้ก็เลย Facebook ก็เลยบูมเรื่องนี้ขึ้นมาพอสมควร
อ๋อ
แต่ว่าจริงๆแล้วอะค่ะมันก็จะมีช่องทางของช่องทางอื่นด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็น Google
ครับ
จริงๆ Google อะค่ะเขาก็มีเกี่ยวกับเรื่องการโฆษณาเหมือนกันดังนั้นเนี่ยถ้าเวลาเราเข้าไป search ข้อมูลต่างๆอะค่ะมันก็จะมีช่องด้านขวามันจะ pop up ขึ้นมาว่าแบบของตัวเนี้ยกำลังขายของอยู่กำลังลดราคาอยู่บางทีลูกค้าก็จะมีความสนใจว่าแบบเอ๊ะทำไมถึงแบบเขารู้ได้ไงนะว่าเราชอบแบบนี้หรือเราอยากได้ของแบบนี้เป็นต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม โอ้โหแสดงว่าพฤติกรรมเขานี่ร้ายกาจมากนะฮะสามารถที่จะประเมินวิเคราะห์ด้วย I.O. ไหมฮะในระบบน่าเป็นระบบนั้นไหมฮะ
เออจริงๆจริงๆมันจะเป็นเหมือน machine learning อะค่ะ
เป็น machine learning อ๋อการจับคู่ไว้อืม
อ่าใช่ใช่ก็คือเป็นระบบ ใช่ใช่ทีนี้อาจจะมีพวกระบบ AI มาเสริมบ้างนิดหน่อยแต่จริงๆแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็น
กับ
machine learning ไปซะส่วนใหญ่เพราะว่าตัว Facebook เองเขาก็จะมี Data อยู่ในข้อมูลค่อนข้างจะเยอะพอสมควร
กับ
อย่างที่เรารู้กันเนอะเวลาที่เราเข้าไปเราชอบเข้าไปแชร์เข้าไปเช็คอินเข้าไปคอมเมนต์ดังนั้นเนี่ยถ้าผู้ประกอบการเนี่ยจะใช้ช่องทางเนี้ยค่ะสิ่งสำคัญก็คือนอกจากการซื้อ ad บ้างแล้วเนี่ยก็อาจจะต้องพยายามที่จะต้อง motivate เหมือนแรงจูงใจค่ะให้ผู้ซื้อหรือว่าลูกค้าของเราอะค่ะมีการเข้าไปแชร์ของของเรามากขึ้นบางทีเขาจะจ้างเป็นแคมเปญนะคะช่วงใกล้ๆช่วง10
อืม กับ
11 12 12เนี่ยค่ะจะมีแคมเปญต่างๆมากมายที่ปล่อยออกมาแล้วลูกค้าก็จะเข้าไปแชร์พอแชร์เสร็จปุ๊บเนี่ยข้อมูลมันก็จะเริ่มกระจายมากขึ้นยัง target กลุ่มต่างๆอันนั้นเนี่ยเวลาที่เราเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็มีความง่ายมากขึ้นในการที่จะเกิดการจับคู่หรือ
อ๋อ
matching ระหว่างสินค้ากับผู้บริโภคเองค่ะ
กับ อืมกับเพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงเพื่อให้เกิดการยับยั้งชั่งใจฮะคุณอัจฉริยะ
<laughs> จริงๆจริงๆการยับยั้งชั่งใจนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น
คือฟังแล้วมันง่ายนะ
ใช่ค่ะจริงๆมันค่อนข้างจะยาก
มันเชื้อชวนมาก
<laughs> ใช่แล้วอย่างตอนนี้ค่ะมันก็จะมีวิธีการที่แบบว่ากระตุ้นให้ผู้บริโภคอะค่ะสามารถที่จะซื้อของได้ง่ายขึ้นอย่างเช่น
ฮะ กับ
ซื้อปุ๊บผ่อน0%กี่เดือนใช่ไหมคะ
อืม
เป็นต้นหรือว่าแบบซื้อภายใน10 นาทีนี้นะมีของแถมอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นตัวกระตุ้นเขาเรียกว่าเป็น motivate ในการให้ผู้บริโภคอันนั้นผู้บริโภคเองก็ต้องรู้จักดูเรื่องงบประมาณนิดนึงนะคะเดี๋ยวจะไม่มีเงินเที่ยวปีใหม่ใช่ใช่ค่ะเดี๋ยวช็อปเพลินแล้วอย่างหนึ่งต้องระวังด้วยระวังผู้ประกอบการที่จะมาหลอกด้วยอันเนี้ย
ใช่ใช่ใช่ อย่าชอบเพลิน เอา อะไรอะ โอ้เนี่ยอันนี้น่าสนใจอืม
ใช่อันนี้จริงๆก็เป็นเรื่องที่เราค่อนข้างจะห่วงพอสมควรนะคะ
ครับ ครับมันมีเทคนิคยังไงบ้างไหมฮะในการจะดูว่าอย่างสมมติสินค้าที่เอาตรงๆก็คืออย่างสินค้าที่มีแบรนด์ซึ่งบางทีเราจำเป็นต้องใช้เพื่อคุณภาพของมันอย่างผมยกตัวอย่างนะกรณีรองเท้าที่ใส่วิ่งเนี่ยคนที่
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ
เขาออกกำลังกายด้วยการวิ่งเป็นประจำเขาจะรู้ว่าถ้ารองเท้าเนี่ยมันจะต้องเหมาะกับตัวเขาเองถูกไหมฮะ
อ่าใช่ค่ะ
เหมาะกับวัยเหมาะกับตัวของเขาเองว่าเขามีคุณสมบัติในเรื่องของขากระดูกอะไรยังไงประมาณเนี้ยเขาจะมีเทคนิคเขาอยู่ซึ่งเราไม่รู้หรอกว่ามัน
ค่ะ
ไอ้รุ่นนี้ยี่ห้อนี้ดูจากในรูปเนี่ยมันจริงหรือไม่จริงอะไรยังไงไม่รู้เนี่ยมันมีเทคนิคยังไงไหมคุณอัจฉราพรฮะ
ค่ะ ฮัลโหล เออเออประโยคสุดท้ายว่าไงนะคะพอดีเสียงมันขาด
เราจะรู้ได้ยังไงว่าของที่มันโชว์กับเราเนี่ยโชว์ในภาพเนี่ยมันเป็นของจริงของปลอมหรือทำเลียนแบบอะไรพวกนี้
อ่า อืม โอ้จริงๆจริงๆมันก็พูดยากนะคะจริงๆว่า
ยากใช่ไหมฮะอืม
ใช่จริงๆพอเวลาที่มีคนมาถามเนี่ยค่ะเฟยก็จะบอกว่าให้ลองเข้าไปเช็คดูจริงๆเขาต้องดูความเชื่อความน่าเชื่อถือด้วยนะคะ
อ๋อ กับ
ดูอันดับแรกคือว่าแบบดูว่าคอมเมนต์
คอมเมนต์
ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างใช่
คอมเมนต์มันก็หลอกกันได้นะฮะ
แล้วก็มี จริงๆมี follower เยอะขนาดไหน
อ๋อ
ยอด follow เยอะขนาดไหนใช่ค่ะจริงๆคือมันต้องเช็คหลายช่องทางแล้วถ้าสมมติผู้บริโภคต้องการจะซื้อเฟยก็จะแนะนำว่าจริงๆอย่าเพิ่งทุ่มทุนแบบว่าซื้อเยอะ
ต้องเช็คอืม
ลองดูก่อนทดลองดูก่อนซื้อแบบสักชิ้นหนึ่งดูก่อนแล้วดูว่ามันโอเคไหมบางทีแบบว่าพอเห็นว่าลดราคาก็กวาดซื้อเยอะเนี่ยมันก็จะเหมือนกับว่าเราเอาเงินไปจมมันก็มีความเป็นไปได้ถ้าสมมติว่าเราเจอผู้ประกอบการที่มันไม่โอเคอย่างเงี้ยค่ะก็โดนหลอกได้ง่ายนี้ถ้าสมมติว่าเราลองทดลองดูก่อนว่าเป็นยังไงบ้างเนี่ยอันนี้ก็จะดูโอเคมากขึ้น
ครับ
หรือไม่จะเช็คดูว่ามันติด blacklist หรือเปล่าอะไรเงี้ยจริงๆคนที่เป็นผู้บริโภคเองค่ะเวลาที่จะซื้อของค่ะเฟียก็จะแนะนำว่าให้ซื้อจากแบรนด์ที่ค่อนข้างจะมีความน่าเชื่อถือข้อที่หนึ่ง
ฮะ
ข้อที่สองก็คือดูจากยอด follower ก่อนว่าเป็นยังไงบ้างใช่แล้วก็ดูจากคอมเมนต์คือจริงๆอะค่ะเวลาที่เราจะซื้ออย่าเพิ่งตัดสินใจแบบปัจจุบันทันด่วนนะคะ
อ๋อ ครับ อย่าพึ่งนะฮะอืม
อย่าเพิ่งยับยั้งชั่งใจมีการเปรียบเทียบนิดนึงจริงๆการเปรียบเทียบจากผู้ประกอบการหลายๆเจ้าอะเฟยว่าอันเนี้ยก็น่าสนใจ
เหรอฮะอ๋อ
อย่าเพิ่งเชื่อแค่แบบโปรโมชั่นเล็กๆน้อยๆอะค่ะแล้วก็ไปเลยใช่
ครับ อืมครับเอ๊ะในมุมของผู้ขายเนี่ยควรจะเริ่มต้นยังไงครับอาจารย์พร
จริงๆในมุมของผู้ขายค่ะสิ่งสำคัญอะค่ะก็คือจะต้องสามารถ target ได้ว่าลูกค้าของเราอะเป็นใคร
เอาให้ชัดก่อนนะ
ใช่ต้องเอาไปใช้ก่อนค่ะ
อืม
คือคำว่าชัดของเฟียนเนี่ยรวมไปถึงตั้งแต่ช่วงอายุเลยนะคะ
อายุด้วยนะฮะอืม
ช่วงอายุด้วยหรือว่าพื้นที่ที่เราต้องการจะขายเนื่องจากเวลาที่เราขายผ่านทาง Facebook เราต้องการจะซื้อโฆษณาเนี่ยค่ะ
ครับ
Facebook มันค่อนข้างจะกว้างถ้าเรากวาดหมดเนี่ยบางทีเราจะได้ลูกค้าที่แบบสเปะสปะ
ออกมาคิดแบบเดิมไม่ได้แล้วสิฮะงั้นใช่ไหมอืม
ไม่โฟกัส ใช่ใช่ใช่เราต้องโฟกัสว่าโอเคสินค้าของเราเนี่ยต้องการจะโฟกัสลูกค้าในกลุ่มไหน
กับ
มีความสนใจด้านไหน
กับ
เพื่อให้การที่เราจะไปซื้อ ad แต่ละครั้งเนี่ยค่ะมันจะได้เป็นการเสียเงินที่คุ้มค่าจริงๆมันจะได้โฟกัสได้ตรงตามที่กลุ่มเป้าหมายที่เราต้องการ
อ๋อ อ่าฮะ
เพราะเวลาที่เราเป็นผู้ประกอบการใช่ไหมคะเราซื้อ ad ปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นยอดที่เห็นเลยค่ะว่ามีคนเห็นสินค้าของเรากี่ชิ้นแล้ว
ครับ อืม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 
แล้วก็เทียบกับว่าการที่เขาเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาถามดังนั้นสิ่งสำคัญอีกข้อหนึ่งของผู้ประกอบการคือเวลาที่ลูกค้าเข้ามาถามเราต้องมีการตอบรับที่ค่อนข้างจะรวดเร็วเพื่อเป็นการสร้างความประทับใจให้กับลูกค้า
ครับ อืม
ใช่แล้วเราก็ต้องแบบสร้างความเชื่อมั่นว่าในกรณีที่ส่งไปแล้วสินค้ามีปัญหาสามารถเปลี่ยนได้ภายในกี่วันอย่างเงี้ยเป็นต้น
ครับ
ใช่เพราะว่าอันนี้ค่ะหลักการ
อันนี้
return refund อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นหลักการทั่วโลกอยู่แล้ว
อ๋อ เอ๊ะอย่างนี้ถ้าใครสนใจหนึ่งอัชรพรเกิดเขาไม่ยังใหม่อยู่สำหรับเรื่องแบบนี้เนี่ยสามารถขอคำปรึกษาจากทางสำนักงานได้ไหมฮะ
การค่ะ ได้ค่ะยินดีเลยค่ะเข้าไปได้ที่ www.etda.or.th นะคะใช่ค่ะใช่ค่ะทางเราจะมีเจ้าหน้าที่นะคะที่จะคอยให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วก็เราจะมีรอบในการที่จะเข้าไปแบบสามารถเข้ามาอบรมฟรีได้ด้วยนะคะ
เอ็ดด้านะฮะ ครับ อ๋อ
ที่จ้างไม่ได้เก็บเงินค่ะเรื่องการอบรมค่ะ
ครับ อบรมไม่ยาก
ไม่ยากออนไลน์ก็มีค่ะไม่ยากค่ะดูผ่าน
ไม่ยากนะฮะอืมครับ
YouTube ก็ได้ค่ะ
อ๋อคือถ้าเราเข้าใจหลักการมันปุ๊บเนี่ยแล้วเวลาจะโพสต์ขายอะไรก็แต่ที่เหลือจากนั้นคือเรื่องของการสร้างความเชื่อมั่นที่คุณต้องสร้างแล้วล่ะถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
อืมอย่าไปเอาของปลอมไปขายเขาอย่าไปเอาของคุณภาพไม่ดีแล้วโฆษณาให้มันเกินจริงไปเพราะมันจะมีข้อกฎหมายอะไรเกี่ยวพันอีกเยอะเลยคุณอาจารย์บอลใช่ไหมฮะ
ถูกต้องถูกต้องค่ะใช่เลย
โอ้โหอันนี้มันก็ไม่ยากนะแต่มันก็ละเอียดเหมือนกันนะพูดถึงว่า
จริงๆไม่ยากค่ะแต่ว่าจริงๆคือพูดง่ายๆว่าเอาความเชื่อมั่นและความเชื่อใจคือถ้าเราขายความคุณภาพอะค่ะและความเชื่อใจลูกค้ายังไงสักพักลูกค้าก็ติดเราแน่นอน
ครับ ครับ โอกาสที่จะมีความเจริญเติบโตทางธุรกิจจะเป็นยังไงบ้างฮะ
จริงๆการเติบโตทางธุรกิจนะคะมันขึ้นอยู่กับว่าสินค้าที่เราขายด้วยนะคะในแต่ละช่วง
ครับ
ว่าเราสามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้แค่ไหนคือถ้าเรารู้ว่าช่วงนี้อย่างสมมติถ้าสินค้าผ่านทาง
อ๋อ
commerce นะปัจจุบันที่ขายผ่านดิจิทัลอะค่ะ
ครับ
อันดับต้นๆที่คนส่วนใหญ่จะซื้ออะค่ะแน่นอนก็จะเป็นพวกสินค้าอิเล็กทรอนิกส์
อืมครับ
พวกเสื้อผ้ารองเท้าเครื่องประดับอะค่ะพวกความงาม
อ๋อ
พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าที่แบบเป็นพวก gadget ต่างๆเนี่ยค่ะหรือไม่ก็พวกแบบสินค้าเกี่ยวกับพวกแบบอาหารของชำร่วย
ครับ ครับ
คือต้องดูเทรนด์ด้วยค่ะว่าช่วงนี้เขาขายอะไรกัน
อืม
แล้วสมมุติว่าถ้าสินค้าเราไม่ตรงเทรนด์นะคะเราก็ต้องหาวิธีในการที่จะต้องมีแคมเปญต่างๆเข้ามากระตุ้นให้ลูกค้าเข้ามาสนใจสินค้าของเรามากขึ้น
ครับ
ค่ะค่ะ
โอ้ก็ไม่ยากครับเพราะใครสนใจก็ลองเข้าไปดูใน ETDA ได้นะฮะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
อันนี้เรามีเขาเรียกในต่างจังหวัดนี่เรามีโอกาสเปิดอบรมบ้างไหมฮะ
มีค่ะจริงๆก็มีเดินทางไปต่างจังหวัดเรื่อยๆนะคะอย่างล่าสุดก็มีไปทางภาคอีสานเกี่ยวกับเรื่องส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องผ้าไทยอะไรเงี้ยค่ะสินค้าโอท็อปต่างๆคือจริงๆมันมีหลายช่วงค่ะเนื่องจากว่าเราต้องดูว่าแต่ละช่วงเนี่ยค่ะสินค้าเน้นหนักไปทางด้านไหนแล้วก็จะเข้าไปส่งเสริมช่วงนั้น
ครับ อ๋อ ครับ ครับก็เข้าไปดูโปรแกรมได้ในสำนักงานกันแล้วกันนะฮะ
ได้ ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับเอาละมีอะไรจะฝากไหมฮะเพิ่มเติมเชิญฮะ
ก็ถ้าสำหรับใครที่มีปัญหานะคะก็สามารถคือนอกจากจะเราได้รับประโยชน์แล้วเนี่ยซื้อของเสร็จแล้วเกิดมีปัญหาก็ติดต่อมาได้ที่1212หรือว่า
ครับ
OGC นะคะ
ครับ
ก็สามารถเข้ามาฝากเรื่องกันได้ค่ะรับรองว่าทางเอด้าเรานะคะไม่ได้คิดค่าบริการแน่นอนค่ะ
ครับอย่ามีใครไปแอบอ้างนะว่าจะเก็บค่าบริการไม่มีนะฮะ
ใช่ค่ะ
แหมสมัยนี้นี่จริงๆเลย
ต้องรีบบอกไปก่อน ค่ะค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ได้ครับรบกวนแค่นี้ก่อนนะครับขอบพระคุณครับครับ
ค่ะสวัสดี
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับคุณอัจฉราพร หมุดระเด่นนะครับผู้อำนวยการอาวุโสสำนักงานพัฒนาธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์องค์การมหาชนท่านผู้ฟังถ้าเกิดว่าใครลองเข้าไปดูใน
ครับ
Facebook จะ ท่านมันจะมี Marketplace ให้เราได้พิมพ์นะ Marketplace ก็คือตลาดซื้อขายเอาไว้ง่ายท่านเข้าไปดูปุ๊บเนี่ยแล้วก็ท่านพิมพ์อะไรสักอย่างสองอย่างสักครั้งสองครั้งพอ
ครับครับ ครับ
ไม่ต้องมาก หลังจากนั้นมันจะมาเลย
หลังจากนั้นจะมาเลย
สมมุติท่านอยากกินอาหารทะเลใช่ไหมท่านก็พิมพ์คำว่าค้นหาคำค้นหาในพิมพ์ว่าอาหารทะเลตากแห้งสมมติว่า
ครับ ครับ
สักครั้งที่หนึ่งเนี่ยมันจะขึ้นมาก่อนใช่ไหมฮะแล้วมาอีกวันหนึ่งเข้าอีกครั้งหนึ่งครั้งที่สองดูครั้งที่สามนี่มันจะมาแล้ว
อ๋อ
ทีนี้มาเป็นชุดเลยท่านโอ้โห
มาเป็น <laughs> กี่วันก็ไม่รู้ครับ
มันเยอะอะเยอะจนแบบเราเลือกไม่หมดเราต้องดูว่าอันไหนมันดีไม่ดีมันเนี่ยไอ้สิ่งเหล่านี้เราสามารถอบรมได้ไงทางเอ็นด้าเขาจะสอนให้เราว่าเทคนิคในการเข้าไปทำยังไงกันเป็นผู้ขายทำยังไงผู้ซื้อทำยังไงอะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ ครับ
ลองติดต่อดูกันแล้วกันครับ
ครับเดี๋ยวช่วงต่อไปนะครับช่วงทำมาหากินคุยกันนะครับเรื่องของคำแนะนำให้เกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนะครับให้เฝ้าระวังเรื่องของโรคสัตว์น้ำในช่วงของอากาศหนาวนะครับคุยเรื่องนี้กับคุณเฉลิมชัยสุวรรณรักษ์ผู้อำนวยการกองวิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดกรมประมงครับในช่วงที่2ของรายการวันนี้นะครับ
ครับ
ส่วนกิจกรรมวันนี้ทางรายการมอบเป็นกระปุกออมสินแบบดอกไม้ประจำวันนะครับจากธนาคารออมสินครับ2รางวัลแก่ท่านผู้ฟังที่ตอบคำถามส่งมาทาง SMS กับที่ 4221075 4221075 หรือตอบผ่านทาง Facebook Live กันนะครับพิมพ์คำตอบแล้วก็ส่งมาทางเพจของเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านครับ คำถามจะมาจากข้อมูลดังนี้ ข้อมูลก็คือเมื่อเร็วๆนี้ธนาคารออมสินได้มีการจัดกิจกรรมออมสินเพื่อสังคมขึ้นมานะครับณสหกรณ์เคหสถานบ้านมั่นคงเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี พร้อมกับให้ความรู้ทางการเงินนะครับในโครงการ GSB ปั้นงานปั้นเงินอีกด้วยนะครับจัดที่สุราษฎร์ธานีนะครับคำถามครับ เมื่อเร็วๆนี้ธนาคารออมสินจัดกิจกรรมออมสินเพื่อสังคมถามว่ากิจกรรมนี้ไปจัดที่จังหวัดใดครับ ธนาคารออมสินไปจัดกิจกรรมออมสินเพื่อสังคมนะครับเมื่อเร็วๆนี้ไปจัดที่จังหวัดใดครับส่งคำตอบทาง SMS กับที่ 4221075 4221075 หรือทาง Facebook Live พิมพ์คำตอบแล้วก็ส่งมาได้เลยนะครับทางเพจของเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านครับทางรายการจะใช้คอมพิวเตอร์สุ่มอย่างผู้ตอบถูกขึ้นมาวันนี้ผู้ตอบถูกท่านเดียวเลยนะครับรับเป็นกระปุกออมสินดอกไม้ประจำวันจากธนาคารออมสินครับ2รางวัลแก่ท่านผู้ฟังผู้โชคดีเพียงคนเดียวสุ่มตัวอย่างท่านใดขึ้นมาได้ ทางรายการจะติดต่อกลับไปนะครับรับไปคนเดียว2ชิ้นเลยนะครับ ส่วนการรับชมย้อนหลังกับรายการเพิ่มช่องทางรับชมย้อนหลังทางช่องทางของ YouTube อีกช่องทางหนึ่งท่านผู้ฟังพิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเข้าไปค้นหาดูนะครับแล้วก็รับฟังรับชมย้อนหลังกันได้และที่พิเศษกับผู้ชมผู้ฟังรับชมฟังผ่านทาง Facebook ผู้ที่กดไลค์กดแชร์รายการของเราในแต่ละเดือนนะครับก็ได้กดไลค์กดแชร์มากที่สุดแต่รายการมีของขวัญพิเศษส่งไปอีกด้วยนะครับ และช่วงนี้เราพักกันรายการกันสักครู่ครับ
ครับ